สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะก็จะมาพูดกันในเรื่องของนักมวยปล้ำที่เกี่ยวโยงกับข่าวก่อนๆครับหลังจากที่มีกระแสออกมามากมายว่านักมวยปล้ำหลายคนเนี่ยต่างพากันทยอยโดนปลดออกจากสมาคมอย่างต่อเนื่องครับในช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ส่วนหนึ่งครับและการที่มีนักมวยปล้ำในสังกัดเนี่ยมากเกินที่จะใช้งานทำให้หลายๆคนก็ต้องทยอยออกไปหาความท้าทายกันใหม่ในค่ายอื่นๆครับยิ่งช่วงที่ธุรกิจมวยปล้ำอินดี้ในสมาคมต่างๆเนี่ยพร้อมต้อนรับไม่ว่าจะเป็นนักมวยปล้ำในระดับใดก็ตามแต่ที่ผ่านมาดูเหมือนว่า WWE ก็จะเน้นยกเลิกสัญญากับนักมวยปล้ำในระดับที่เป็น jobber หรือว่า mid-card เป็นส่วนใหญ่นะซึ่งก็ไม่แปลกเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ถูกใช้งานใดๆจนกระทั่งล่าสุดครับแม้แต่บรอนสโตแมนนะฮะที่เป็นระดับ top card แล้วก็มีผลงานมีบทบาทอย่างต่อเนื่องก็ยังไม่เว้นนะฮะโดนยกเลิกสัญญาไปในที่สุดนั่นทำให้เกิดคำถามขึ้นมาแน่นอนเลยครับว่าเอ๊ะทำไมนักมวยปล้ำระดับนี้ที่ทำงานอย่างหนักก็ยังโดนปลดจนได้แล้วอะไรคือ safe zone สำหรับพวกเขาและนั่นทำให้เว็บไซต์เมืองนอกได้เปิดประเด็นนี้ขึ้นมาครับโดยทำการคาดเดานักมวยปล้ำลูกรักที่ไม่น่าจะถูกไล่ออกในช่วงเวลานี้หรือว่าง่ายๆคือยังไงก็ตามแต่สมาคมจะต้องเก็บเอาไว้ให้ได้ คนแรกครับเรมิสเตริโอเอาละฮะก็ต้องยอมรับก่อนนะฮะว่าเรมิสเตริโอเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำอีกคนหนึ่งที่อยู่กับสมาคม WWE มาอย่างยาวนานแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับสมาคมในยุคของเขาเป็นอย่างมากนะฮะการพเนจรตั้งแต่ค่าย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แล้วก็ค่ายในเม็กซิโกเนี่ยก็ทำให้เขากลายเป็นนักมวยปล้ำชั้นนำของวงการและหลายค่ายก็ต้องการตัวของเรมิสเตริโอไปร่วมทัพอยู่แล้วแน่นอนอย่างไรก็ตามครับเรมิสเตริโอกลับมาในปี สองพันสิบแปด นะกับสมาคม WWE แล้วก็อยู่ยาวจนถึงปัจจุบันในต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับมีรายงานว่าเรเพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับ WWE ไปแล้วด้วยนั่นทำให้เหตุผลของการหมดสัญญาดูไม่น่าจะเป็นไปได้ครับและที่สำคัญเนี่ยดูจากบทบาทแล้วเรมิสเตริโอยังคงมีหน้าที่จะต้องพยุงลูกชายในโดมินิกอยู่บนเวทีมวยปล้ำให้ตลอดรอดฝั่งซึ่งโอเคว่าการ turn pro ของโดมินิกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าดูจะรอดปลอดภัยขนาดนั้นตรงกันข้ามนะ WWE ก็พยายามผลักดันเขาตั้งแต่ยังคงเป็น rookie ฝึกฝนมวยปล้ำอยู่เลยและตอนนี้ก็ก้าวขึ้นมาปล้ำในศึกใหญ่เต็มตัวได้แล้วอย่างไรก็ตามครับเรมิสเตริโอยังคงจะต้องประคองลูกชายคนนี้แล้วก็จับคู่ tag team กันได้ถือแชมป์ร่วมกันเพราะว่าถ้าเรไม่อยู่กิมมิคของโดมินิกอาจจะจืดไปเลยจนแทบไม่ได้มีทิศทางอื่นๆให้เห็นทำให้เป็นไปได้ว่าเรมิสเตริโอในวัย สี่สิบหก ปีครับอาจจะอยู่กับสมาคมไปอีกสักพักใหญ่ๆนะจนกว่าโดมินิกจะแข็งแกร่งกว่านี้ทั้งในบทบาทและฝีมือการปล้ำ มาต่อกับคนที่สองครับ จากการคาดเดาก็คือ The Miz นะฮะ คนที่ยังคงถูกใช้งานได้บ่อยๆในสมาคม WWE ครับ ในทุกบทบาทเลยตั้งแต่ตัวตลกยันไปจนถึง mid-card ถือแชมป์เส้นรองหรือแม้แต่เส้นหลักก็เคยได้มาบ้างแล้ว เพราะงั้น The Miz ครับก็คือนักมวยปล้ำอเนกประสงค์คนหนึ่งที่มีชั้นเชิงในการปล้ำยอดเยี่ยมแล้วก็มี acting ที่โอเคเลยทีเดียว และตอนนี้ครับสัญญาของ The Miz กำลังจะหมดลงในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นั่นแปลว่าถ้าอยู่เต็มระยะเวลาสัญญานะฮะ The Miz ก็ยังคงทำงานให้กับสมาคมได้อีกหนึ่งปีกว่าๆเลยทีเดียว และทำไมถึงมองว่า The Miz น่าจะไม่ถูกยกเลิกสัญญาในช่วงนี้ ก็อาจจะมองได้ว่าประสบการณ์ของเขานี่แหละครับ แล้วก็การรับบทบาทต่างๆ อีกอย่างคือเขามีผลงานในสื่อบันเทิงด้วยครับ ทั้งรายการเอ่ยภาพยนตร์เอ่ยที่อยู่ในเครือ WWE เรียกว่าสำคัญในธุรกิจก็ว่าได้ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มองได้หลายมุมนะฮะ The Miz บาดเจ็บอยู่ในตอนนี้และที่น่ากลัวคือ Miz เจ็บหนักจนต้องพักอาจจะยาวถึง เก้า เดือนด้วยกันครับ อ้างอิงจากการสัมภาษณ์ล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะฮะ นั่นก็แปลว่ากลับมาได้อาจจะในช่วงกลางปีหน้าครับ และทำให้ระยะเวลาในสัญญาเนี่ยเหลือน้อยลง WWE อาจจะทำการยืดออกไปครับ เหมือนกับเคสก่อนๆหรือเปล่า หรือว่าเขาจะถูกช่วงชุลมุนนี่แหละที่ยกเลิกสัญญาไปเลยก็น่าสนใจเหมือนกัน ตอนกับคนที่สามครับซูเปอร์สตาร์หญิงที่ประสบความสำเร็จมามากมายในประวัติศาสตร์ของ WWE ชาร์ลอต แฟร์ครับอยู่ในจุดสูงสุดของสมาคมที่น้อยคนจะทำได้ และเธอก็เป็นลูกสาวของตำนานอย่างริกแฟร์ด้วย ไม่มีใครสามารถปฏิเสธ The Queen คนนี้ได้เลยครับ และทักษะการปล้ำของเธอที่ไม่เป็นสองรองใครนี่แหละ ชาร์ลอตก็เลยเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่อยู่ในดิวิชั่นที่สมาคมเนี่ยปั้นให้ถือแชมป์อยู่หลายต่อหลายครั้งในเหตุการณ์ที่เหนือความคาดเดาหรือแม้แต่การที่ทำให้เธอเข้าไปชิงแชมป์หรือสร้างความ entertain ในแมตช์สำคัญต่างๆนะฮะ โดยที่เข้ามาแบบงงๆเลยก็มี ขณะที่ริกแฟร์ครับก็มีความสัมพันธ์อันดีกับสมาคมอยู่ ชาร์ลอตเองก็ต้องเป็นคนที่อยู่กับสมาคมนี้โดยมีเป้าหมายบางอย่างที่เราก็น่าจะรู้กันดีครับ คือการทำลายสถิติการถือแชมป์ของคุณพ่อของเธอนั่นเอง ก็อาจเป็นเหตุผลได้ว่าดิวิชั่นหญิงยังต้องการนักมวยปล้ำแบบนี้ครับ และขาดชาร์ลอตไปไม่ได้เลยในช่วงที่นักมวยปล้ำระดับท็อปสองรายเนี่ยหายไปก็คือเบกกี้ลินช์และรอนด้าราวซี่ ชาร์ลอตแฟร์เลยอาจจะเป็นคนที่ต้องอยู่เปิดศึกกับคนอื่นๆที่เหลือ แต่อีกเรื่องนึงคือแฟนหนุ่มของเธอครับ อันดราเดเปิดตัวกับ เอ อี ดับเบิลยู เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันในการทำงานคนละสถานที่ คนที่สี่ครับ เมื่อพูดถึงนักมวยปล้ำใน WWE ซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งที่ใกล้เคียงที่สุดกับการที่จะทำลายสถิติต่างๆในสมาคมนี้นะฮะ ก็คือแรนดี้ออร์ตัน ไม่น่าสงสัยเลยครับ เพราะตัวของออร์ตันเองเนี่ยอยู่ในระดับสูงมาเกิน สิบ ปีแล้ว เป็นหนึ่งใน roster ที่ประสบความสำเร็จด้วยการถือแชมป์โลก แชมป์แกรนด์สแลม ชนะใน Royal Rumble แล้วก็เป็นผู้ชนะใน Money in the Bank และอีกมากมายครับ ออร์ตันทำมาหมดแล้วและเมื่อทบทวนดูนะฮะ แรนดี้ ออร์ตันก็ยังมีจุดขายที่ออกมาช่วยสมาคมได้ในอีกหลายอย่าง เช่น ล่าสุดเลยเนี่ย การที่เอาเขามาจับคู่กับ ริดเดิล ก็เป็นมิติใหม่ให้กับแฟนๆ และกลายเป็นว่านี่เป็นแท็กทีมที่แฟนๆ จับตามองมากๆไปเลย เผลอๆจะกลายเป็นว่า ออตันเนี่ยมีหน้าที่แบกค่ายแดงในช่วงที่เรตติ้งตกต่ำซะด้วยซ้ำนะ เพราะว่าตอนนี้กลับกลายเป็นว่าศึก Raw เนี่ยมีคนดูน้อยลงมากๆ แต่หลายคนกลับมองว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือแรนดี้ออตันกับริดเดอร์นี่แหละที่มา tag team กัน คนที่ห้าครับ เอ เจ Styles และด้วยมุมมองที่คล้ายกับ The Miz นะมองได้ว่า เอ เจ ก็เป็นนักมวยปล้ำที่มีชั้นเชิงดีมากๆคนหนึ่งแม้จะได้รับค่าเหนื่อยแพงก็ตามแต่ เขาคือคนที่แบกโชว์ได้ครับ เอ เจ มีทักษะการปล้ำในระดับที่หาคนมาเทียบได้ยากจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เขาโตมาจากสมาคมอินดี้ต่างๆเนี่ยประสบการณ์แน่นครับ skill ทั้งการแสดงการพูด skill ไมค์หรือว่า acting ต่างๆ ก็ entertain ได้ในระดับสูงมากๆ เช่นเดียวกับฝีมือการปล้ำของเขานั่นแหละ นี่ทำให้กลายเป็นนักมวยปล้ำที่มีคุณค่าต่อสมาคม WWE ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาครับ เอ เจ ก็ยังคงมีคำถามอยู่นะว่าตัวเองจะย้ายออกจากสมาคมในเร็วๆนี้หรือเปล่า เนื่องจากสิ่งที่ WWE ได้ทำไปก่อนหน้านี้กับเพื่อนๆของเขาครับ ทั้งกาโลและแอนเดอร์สัน แต่โอเคว่าทั้งคู่ก็ย้ายไปที่ Impact เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วน เอ เจ เนี่ยมีสัญญาอยู่กับ WWE จนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เพราะว่าเจ้าตัวเพิ่งจะประกาศว่าเซ็นสัญญาฉบับใหม่ไปในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า ต้องมองว่าระดับ เอ เจ เนี่ยถ้าสมาคมอยากจะรักษามาตรฐานเอาไว้นะฮะ ให้อยู่ในระดับ top ของวงการมวยปล้ำก็ไม่ควรจะปล่อยตัวออกไป เพราะว่านี่คือฝีมือจริงๆ อย่างดีก็คือรอให้หมดสัญญาและ เอ เจ จะเอายังไงต่อก็ค่อยว่ากันตอนนั้น เพราะว่าจากการที่มีแนวโน้มว่าจะเสียแดเนียลไบรอันไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำที่ดีคนหนึ่งถ้าจะต้องมาเสียนักมวยปล้ำในระดับ top ไปอีกก็คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เพราะว่า เอ เจ ควรจะเก็บเอาไว้เพื่อ support ค่ายต่อไป คนที่หกครับ เซธ โรลลิน รวมถึงเบกกี้ลินช์ด้วยนะฮะ คงไม่ดีแน่ถ้าต้องเสียใครคนใดคนหนึ่งเลย โดยเฉพาะเซธครับ ที่เป็นเหมือนตัวช่วยสำคัญของ WWE ไปแล้ว เซธมักจะมีบทบาทใน top card แล้วก็แชมป์เส้นหลักครับ หรือบางทีเนี่ยก็เป็นบทระดับกลางๆที่ไม่มีชิงแชมป์เลยเซธก็ทำได้ แต่ทุกแมตช์ครับเขาทุ่มเทออกมาอย่างดีนะฮะ แล้วก็ได้รับ airtime พอสมควรด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเก็บเซธเอาไว้ในสถานการณ์เช่นนี้ รวมถึงเบกกี้ลินช์ครับที่แม้ว่าตอนนี้จะไปเลี้ยงลูกอยู่นะฮะ แต่อีกไม่นานก็เป็นไปได้ว่าจะกลับคืนสังเวียนแล้วน่าจะก่อนรอนด้าราวซี่นั่นแหละ เพราะว่าราวดี้เองก็ท้องไปแล้วนะฮะ ข่าวของราวดี้เนี่ยไปหาดูได้ในคลิปนี้ครับตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมา ซึ่งโอเคว่าสองคนนี้เนี่ยถ้าเสียใครไปแนวโน้มจะเสียทั้งคู่ก็มีสูงครับ มันคงไม่ดีแน่นะถ้าเป็นแฟนกันอยู่แต่ก็ปล้ำอยู่คนละค่าย เช่นตอนที่ดีน แอมโบสครับย้ายไปอยู่ เอ อี ดับเบิลยู ใหม่ๆเลยเนี่ยยังทำงานอยู่สุดท้ายก็ออกไปรูเซฟครับอยู่ เอ อี ดับเบิลยู นะฮะลาน่ายังอยู่สุดท้ายก็ย้ายออกไป ซึ่งกรณีแบบนี้ก็เป็นตัวอย่างแต่อีกเคสหนึ่งฮะก็มีนะฮะอย่างเช่นคนที่ทำงานต่างที่กันก็เช่นอดัมโคครับกับริดเบเกอร์แต่อาจจะมองได้ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วแหละกับการเสียนักมวยปล้ำระดับ top ทั้งผู้ชายผู้หญิงเพราะเบกกี้ลินช์นี่ก็เป็น top ของฝ่ายหญิงเซธโรลลินก็เป็น top ของฝ่ายชายสมาคมก็น่าจะเก็บเอาไว้ทั้งคู่ และสุดท้ายคนที่ เจ็ด ครับ คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะเลยนะสำหรับโรมันเรนนักมวยปล้ำที่มักจะได้รับคำพูดสารพัดครับทั้งในด้านดีและในด้านร้าย ว่าตัวเขาเนี่ยมักจะถูกใช้งานในระดับ top card เสมอ น้อยครั้งมากนะแทบจะไม่เห็นเลยที่เรนลงไปปล้ำในดิวิชั่นกลาง หรือว่าไม่มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับแชมป์ยังไงก็ตามครับ WWE ใช้โรมันเรนอย่างแน่วแน่มาโดยตลอดนะฮะยังไงก็ต้องมี airtime ให้เขาแล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยน character ให้เหมาะสมครับ ลองไปดูคลิปวิเคราะห์ของโรมันเรนได้ตามลิงก์นี้นะ จะเข้าใจ character มากขึ้น แล้วพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยโรมันเรนก็ได้รับเสียงชื่นชมพอสมควรครับ จากการที่เขารับบทหัวหน้าเผ่า ในการแบกค่ายฟ้า เอาง่ายๆคือเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยพา smackdown ให้เรตติ้งดีกว่าศึก Raw หลายเท่า แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่ายังไงก็ตามครับสมาคมก็จะไม่เสียโรมันเรนในเร็วๆนี้แน่ส่วนเรื่องสัญญาของเขาดูเหมือนจะหมดใน WrestleMania ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไร เรนก็คงจะอยู่กับ WWE ต่อไปอีกยาวๆ ซึ่งครบไปแล้วนะฮะ เจ็ด คน แต่ก็มีของแถมครับ เป็นนักมวยปล้ำอีกหนึ่งคนที่คิดว่ายังไงก็ตามไม่น่าจะถูกปล่อยตัวไปครับ ในเร็วๆนี้หรือตอนไหนก็ตาม เขาคนนี้นักมวยปล้ำจอมผาดโผนเชนแม็กแมน ความพิเศษคือสัญญาของเชนเนี่ยจะหมดปีต่อปี แต่ว่าจะต่อโดยอัตโนมัติในทุกครั้งเว้นแต่ว่าจะมีการแจ้งข้อตกลงล่วงหน้านะ ส่วนเหตุผลเนี่ยก็คงไม่ต้องบอกนะว่าทำไม โอเคครับ ก็ครบไปแล้วนะฮะ จากการคาดเดานะต้องบอกว่าเป็นการคาดเดา เพราะเรื่องพวกนี้เนี่ยใครก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกัน ก็มาจากการคาดเดาจากเว็บไซต์เมืองนอกครับ แล้วก็มาจากความคิดของผมเองส่วนหนึ่งด้วย เอามาผสมผสมแล้วก็เล่าให้ฟังกัน เรื่องสัญญาเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตกันมาล่าสุด วันนี้ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ